สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับคลิปนี้ผมจะมารีวิวการเปลี่ยนค่าต่างๆนะครับ ในแต่ละช่องตรงนี้นะครับ ของเกจ LUFI XF นะครับ เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยแล้วนะครับ มันจะมีเวอร์ชันอังกฤษกับไทยนะครับ ร้านผมมีขายทั้งสองตัวนะ แต่อันนี้จะมารีวิวเวอร์ชันไทยนะครับ วิธีการนะครับอ่ะข้างหลังมีสามปุ่มนะครับสามปุ่มแบบนี้นะครับ กดปุ่มกลางนะครับ นี่เลย จะเปลี่ยนเราเปลี่ยนค่าในแต่ละห้องนี่มาการตั้งค่าหน้าจอนะครับ นี่นะครับผมซูมให้ดู นี่ประมาณนี้ ตั้งค่ารายการนะครับผม มันจะเป็นแถบอย่างนี้ ใสๆอย่างนี้นะครับ นี่คือใสๆอยู่นะ เราก็จะเลื่อน สมมติเราจะเปลี่ยนช่อง ช่องนี้ละกัน ช่องบนนี้นะ กดปุ่มลงนะครับ กดปุ่มลงจนมาช่องนี้ อ่ะ กดปุ่มกลางหนึ่งทีนะครับ มันจะเป็นแถบทึบ ทึบละ เราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยครับ ว่าจะเอาค่าอะไรเนี่ยครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับผม สมมติผมจะเอาอุณหภูมิ ไอ ดีแล้วกัน Intake Attempt อุณหภูมิ ไอ ดี จะเอานะครับ จะเซฟค่ากดปุ่มกลางค้างนะครับ เขาก็จะออกมาเป็นแถบนี้ อ่ะ เราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงจะเปลี่ยนช่องไหนต่อก็เลือกได้นะครับ ถ้าเราพอละ เราก็กดปุ่มกลางค้างนะครับ มันก็จะ back กลับมาหน้าปกตินะครับ อ่ะ โอเคอีกทีนึงผมไปหน้าอื่นก่อน ลองดู หน้านี้ก็ได้อ่ะ กดปุ่มกลางนะครับหนึ่งที ปุ่มกลางนะ มาที่หัวข้อการตั้งค่าหน้าจอ ตั้งค่ารายการนะครับ กดปุ่มกลางเข้าไป จะเป็นแถบใสเหมือนเดิมที่ผมบอกเลย แถบใสนะครับ เราก็เลื่อนมาจะเปลี่ยนช่องไหน สมมติอ่ะผมเอาช่องนี้แล้วกัน นี่นะครับ ช่อง run time คือเราเวลาสตาร์ทรถนะครับ ผมจะเปลี่ยนค่านี้ มาช่องนี้เสร็จใช่ไหมกดปุ่มกลาง จากใสจะเป็นแถบทึบ แถบทึบแล้วนะครับ กดปุ่มบนนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย ปุ่มล่างก็ได้นะครับ นี่ครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย เอาค่าไหนได้หมดเลยนะครับผม เอาค่าไหนดี อ่า ผมเอาไอ้นี่แล้วกัน Engine Load แล้วกัน อ่ะ สมมติผมเอา Engine Load Engine Load นะ ผมจะเซฟค่ากดปุ่มกลางค้างนะครับ นี่มันก็จะเป็นแถบใส กลางค้างอีกทีนึง มันก็จะมาหน้าปกตินะครับ นี่คือการเปลี่ยนค่าในแต่ละช่องนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนโลโก้กันดีกว่า นี่อันนั้นตรงนี้มันใส่โลโก้ได้ครับ ตรงคำว่า XF นี่ครับ กดปุ่มกลางนะครับ การตั้งค่าหน้าจอเหมือนเดิม ตั้งค่ารายการเหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มกลางเข้าไป อ่า นี่เราก็เลื่อนมา เลื่อนมาแถบใสๆใช่ไหมเราก็เลื่อนกดปุ่ม ปุ่มบนปุ่มล่างก็ได้นะครับ เลื่อนมา ให้มันมาตรงนี้ ให้มันมาตรงกลางนะครับ จะเปลี่ยนโลโก้มาตรงกลางแล้วใช่ไหมกดปุ่มกลางหนึ่งที จากใสจะเป็นทึบ มันทึบละ แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนลงก็ได้นะครับ นี่เราก็เลือกหายี่ห้อรถที่เราชอบที่เราที่เราใช้ด้วย แต่แล้วเราใช้โตโยต้าจะไปใส่เฟอร์รารี่ก็ได้นะครับ ไม่ผิดกฎนะครับ แล้วแต่ความชอบนะ อันนี้ผมรถโตโยต้านะฮะผมเอาโตโยต้านะ โตโยต้าแล้วผมกดปุ่มกลางค้าง มันก็จะเป็นแถบใสออกมา ค้างให้ทีหนึ่งก็จะออกมานะครับโตโยต้าอ่ะความฝันผมอยากขับ Lamborghini Ferrari อ่ะผมเอา Ferrari นะผมจะเอา Ferrari ให้ดู ตั้งค่าหน้าจอ ตั้งค่ารายการนะครับอ่ะเราก็เลื่อนมาจะทำใสๆมาตรงนี้อ่ะอยากขับ Ferrari หา Ferrari ก่อน อ่าเจอแล้วเจอแล้วนี่ผมเจอเฟอร์รารี่แล้วนี่นะ เป็นรูปม้าเนาะกดปุ่มกลางค้างนะครับจะ back ออกมาค้างอีกทีหนึ่งอ่าเป็นเฟอร์รารี่ละแต่ผมขับโตโยต้านะ <laughs> โอเคนะครับ นี่คือการ เปลี่ยน ค่าในแต่ละช่องนะครับผมเนี่ยมันเป็นแถบใสๆอยู่ เราจะเปลี่ยนช่องไหนแล้วก็ทำให้เป็นเป็นแถบทึบนะครับ พอแถบทึบเสร็จก็เลือกยี่ห้อรถได้เลยนะครับ อาจจะเซฟค่ากลางค้าง แล้วก็กลางค้างอีกทีหนึ่ง จะออกมานะครับโตโยต้านะครับอ่ะโอเค นี่คือการเปลี่ยนค่าของเกจ LUFI XF นะครับ เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยนะครับ ก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ